สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท CIVIL INTERTRADING จำกัดนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะคะ ชั้นอเนกประสงค์ รหัสนะคะ BK 800 นะคะ ลูกค้า ในส่วนของสินค้านะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ลูกค้าจะได้รับเป็นสินค้าชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแผ่นหลังตรงนี้นะคะ 2 ชิ้นนะคะ จะได้ไปทั้งหมดอะค่ะ2ชุดนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของตัวตู้แล้วก็แผ่นหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะคะ ว่าได้อุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะมีแค่นี้นะคะ จะมีในส่วนของสว่านนะคะ คัตเตอร์ แล้วก็ค้อนยางนะคะ พอเราแกะห่อมาแล้วนะคะ ลูกค้าเราก็จะได้เป็นแผ่นไม้แบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นถุงอะไหล่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของน็อตนะคะ แล้วก็ขาแล้วก็สลักนะคะ ที่เราจะใช้ในการประกอบนะคะ ก็จะอยู่ในถุงนี้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มาในถุงนะคะน็อตนะคะจะมี2ขนาดนะคะอันนี้น็อตตัวยาวนะคะ แล้วก็อันนี้น็อตตัวสั้นนะคะน็อตตัวยาวเขาจะให้มาเยอะนะคะน็อตตัวสั้นเขาจะให้มาแค่2ตัวนะคะ อันนี้เป็นพุกพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นสลักพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นสลักเกือกม้านะคะ อันนี้เป็น หมุดเกือกม้านะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของหมุดบานประตูนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ตามนี้เลยนะคะ ในถุง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มจากการนะคะ ตอกหมุดนะคะพลาสติกนะคะ แล้วก็ใส่หมุดใส่พุกพลาสติกนะคะ แล้วก็สลักเกือกม้าตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ว่ารู2รูตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูเล็กนะคะ และแบบนี้จะเป็นรูใหญ่นะคะ อันไหนที่เป็นรูใหญ่อะคะลูกค้าให้ลูกค้าใส่ในส่วนของเนี่ยค่ะ สลักเกือกม้านะคะ วิธีการใส่ให้ใส่ในส่วนของลูกศรตรงนี้ค่ะ หันออกมานอกรูแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไป นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ เราจะนำในส่วนของตรงที่เป็นส่วนรูค่ะ หันมาด้านนอกรูแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะยิงน็อตเข้าไปอะค่ะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ นะคะ ส่วนรูข้างๆอะค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของ หมุดพลาสติกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ค้อนนะคะ ตอกลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เราก็จะใส่ หมุดพลาสติกแล้วก็ตอกลงไปแบบนี้ค่ะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ให้ครบทุกแผ่นเลยค่ะ พอเราตอกหมุดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แผ่นไม้ออกมานะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นข้างนะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นชั้นนะคะ อันนั้นจะเป็นบานประตูนะคะ อันนั้นจะเป็นในส่วนของ ท็อปบนนะคะ เราจะแยกออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้ารุ่นนี้อะค่ะ ลูกค้าเขาจะไม่มีในส่วนของตัวเลขบอกนะคะ ว่าแผ่นไม้แผ่นไหนนะคะ เลขอะไรนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกลักษณะนะคะ ว่าแผ่นไม้เป็นแผ่นใหญ่แผ่นยาวแผ่นข้างเป็นชั้นนะคะ ลูกค้าก็หยิบแผ่นไม้ตามที่ทางร้านแจ้งนะคะ เราจะมาเริ่มนะคะจากแผ่นไม้นะคะ แผ่นนี้นะคะ แล้วก็แผ่นเล็กนะคะ ที่เป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ แผ่นนี้นะคะเขาจะมีรูในส่วนของใส่ กับแผ่นไม้แผ่นนี้ค่ะ ได้พอดี แต่ว่าถ้าเป็นแผ่นอื่นนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ เขาจะไม่มีรูนะคะ จะใส่ไม่ได้นะคะ ให้มีรูตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ อีกแผ่นหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะมีร่องแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีร่อง นะคะ ใช้แผ่นนี้นะคะในการประกอบนะคะ เราจะมาเริ่มจากการเอาแผ่นไม้นะคะ แผ่นนี้นะคะ แผ่นเล็กนะคะ ใส่มาในรูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โดยหันที่เป็นหมุดตรงนี้ค่ะ ใส่ในรู แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น็อตนะคะ ที่เป็นตัวยาวที่สุดนะคะ ในการยิง เวลายิงนะคะ เราจะยิงจากข้างหลัง นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านหน้านะคะ ยิงทั้งหมด4ตัว 1 2 3 4 นะคะ พอเรายิงในส่วนของแผ่นตรงนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาจับตรงนี้ค่ะ ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็แผ่นไม้แผ่นต่อไปนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือเป็นแผ่นข้างนะคะ วิธีการวางแผ่นข้างนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตร่องตรงนี้นะคะ กับร่องตรงนี้ค่ะ ต้องอยู่ในแถวเดียวกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจับแผ่นนี้ค่ะ มาใส่ในส่วนของรูตรงนี้ นะคะ ใส่ให้ตรงรูหมุดนะคะ ทุกรูเลยนะคะ รูหมุดเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น็อตนะคะ ตัวที่ยาวที่สุดอะค่ะ ในการยิง2รูค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นตัว L แบบนี้แล้วนะคะ พอเราได้ในส่วนของตัว L แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของบานประตูก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะมีเนี่ยค่ะ ในส่วนของสลักบานประตูแล้วก็แหวนนะคะ วิธีการใส่นะคะ เราก็จะนำในส่วนของสลักอันนี้ค่ะ มาใส่กับด้านบนแบบนี้ นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ1อัน นะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ เราจะใส่แหวนรองไป1ตัวนะคะ รองแบบนี้ค่ะ ใส่ทั้ง2บานนะคะ บานซ้ายแล้วก็บานขวา บานขวาของเรานะคะ จะเป็นในส่วนของบานที่มีลูกกุญแจนะคะ บานซ้ายเราจะไม่มีลูกกุญแจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของเอาบานประตูค่ะ มาใส่กับประตูตู้ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปใส่ในส่วนของบานประตูนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของชั้นตรงนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของชั้นตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ในส่วนของ แผ่นไม้ที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ แผ่นไม้ที่เป็นแผ่นอันเล็กแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ว่าแผ่นนี้ค่ะ เขาจะมีรูในส่วนของใส่กับหมุดตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีในส่วนของหมุดตรงนี้ค่ะ รูตรงนี้ค่ะ เอาไว้ในใส่กับ บานประตูของเราอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 รู นะคะ เราจะเริ่มจากการใส่แผ่นไม้อันนี้ค่ะ มา ตรงนี้นะคะ ก็ ยิงน็อตค่ะ 2ตัวนะคะน็อตตัวเล็กนะคะ2ตัวนะคะตัวที่สั้นที่สุดนะคะ พอเรายิงแผ่นไม้ที่เรายิงไว้เมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะเราจะนำในส่วนของแผ่นไม้แผ่นนี้ค่ะมาใส่กับร่องที่เป็นตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่กับพร้อมกับบานประตูของเราเลยนะคะ วิธีการใส่นะคะเราก็จะใส่ในส่วนของเนี่ยค่ะประตูไปตรงรูตรงนี้นะคะแล้วก็ ให้ตรงรูกับหมุด ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างอะค่ะ ตรงนี้ค่ะรูหมุดก็ต้องตรงกันด้วยนะคะด้านใน แล้วก็ใช้น็อตนะคะตัวที่ยาวที่สุดนะคะในการยิง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะลูกค้า พอเรายิงแผ่นไม้ที่เรายิงไว้เมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะเราจะนำในส่วนของแผ่นไม้แผ่นนี้ค่ะมาใส่กับร่องที่เป็นตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่กับพร้อมกับบานประตูของเราเลยนะคะ วิธีการใส่นะคะเราก็จะใส่ในส่วนของเนี่ยค่ะประตูไปตรงรูตรงนี้นะคะแล้วก็ ให้ตรงรูกับหมุด ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างอะค่ะ ตรงนี้ค่ะรูหมุดก็ต้องตรงกันด้วยนะคะด้านใน แล้วก็ใช้น็อตนะคะตัวที่ยาวที่สุดนะคะในการยิง พอเรายิงในส่วนของบานประตูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ในส่วนของแผ่นที่เป็นแผ่นชั้นก่อนนะคะในส่วนของแผ่นชั้นตรงนี้ค่ะจะมีทั้งหมด3แผ่นนะคะจะใส่แผ่นไหนก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจะเหมือนกันนะคะวิธีการใส่อะค่ะให้นำในส่วนของตรงนี้ค่ะที่มีขั้นตรงนี้ค่ะเอาไว้ด้านหน้านะคะแล้วก็ใส่ไปตรงข้าง แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้น็อตนะคะตัวที่ยาวที่สุดนะคะในการยิง เราจะประกอบทีละฝั่งนะคะอันนี้เราจะประกอบฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเราจะไปใส่ข้างประตูนะคะในส่วนของฝั่งทางด้านขวานะคะ ค่ะอันนี้ก็คือยิงครบแล้วนะคะ ทั้งสามชั้นของเรานะคะ1 2 3นะคะอันนี้เป็นอันแรกที่เรายิงไว้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาตะแคงในส่วนของตัวตู้นะคะเพื่อที่จะใส่ในส่วนของแผ่นหลังนะคะ ตะแคงตั้งอย่างนี้นะคะ แล้ว
แต่มันจะมีสองขนาดนะพี่
เราก็ดูนะคะ ในส่วนของแผ่นหลังอะค่ะ จะมี2ขนาดนะคะ อันนี้คือแผ่นที่อยู่ในห่อนะคะ อันนี้คือแผ่นที่อยู่นอกห่อนะคะ ลูกค้า ส่วนแผ่นที่อยู่ในห่ออะค่ะ เราจะใส่ในส่วนของช่องล่างสุดกับช่องที่เป็นส่วนบนสุดนะคะ ส่วนแผ่นที่เป็นแผ่นใหญ่อะค่ะ ที่เราแยกไปให้อะค่ะ จะใส่ช่องกลาง2อันนะคะ เวลาใส่อะค่ะ ลูกค้าก็ดูร่องนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ข้างล่างอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้แผ่นลงไปชิดข้างล่างเลยนะคะ ค่ะ
ข้างบนจะพี่
จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของแผ่นบนสุดอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ทีหลังนะคะ เราจะใส่เป็นแบบนี้ก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของบานประตูที่เหลือนะคะ ที่เป็นในส่วนของฝั่งรูกุญแจนะคะ เราก็จะใส่ไปที่รูนี้นะคะ ตรงนี้กับด้านนี้นะคะ แบบนี้ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะว่า ประตูอะค่ะ จะมีด้านล่างอะค่ะ จะเป็นเหลือช่องอะค่ะ เล็ก แล้วก็อันเนี้ยเหลือช่องใหญ่ หรือว่าให้ลูกค้าสังเกตอะค่ะ ว่าจะมีในส่วนของรูมือจับอะค่ะ ให้ลูกค้านำในส่วนของตรงเนี้ยค่ะ หันขึ้นด้านตู้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราหันลงด้านล่างอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นมือจับเราจะอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นที่ใส่มือจับเราต้องอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราก็จะมาใส่ประกบลงไปนะคะ โดยที่หันในส่วนของด้านที่เป็นร่องอะค่ะออกนะคะ วิธีการใส่นะคะ เราก็จะเล็งในส่วนของตรงนี้ค่ะ หมุดพลาสติกตรงนี้ค่ะ ให้ตรงกับรู ตรงนี้ค่ะ ให้ตรงกับรูอะค่ะ ทุกรูเลยนะคะ ที่มีรูอยู่ตรงนี้ค่ะ พอไหนได้อะค่ะ เราก็จะไล่นะคะ เคาะลงไปนะคะ ค่อยๆเคาะลงไปนะคะ พอเราเล็งว่าแบบว่าตรงกับ พุกอะค่ะ ตรงกับรูแล้วค่ะ แล้วก็ ค่อยเคาะลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น็อตนะคะ ที่ตัวที่ยาวที่สุดอะค่ะ ในการยิง ยิงไล่ลงไปเลยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตั้งในส่วนของตัวตู้เรานะคะขึ้น แล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของแผ่นหลังอะค่ะ ที่เหลือตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็นำในส่วนของท็อปบนนะคะ มาใส่นะคะ แต่ก่อนจะใส่ท็อปบนนะคะ ลูกค้าเราจะยิงในส่วนของแผ่นท็อปตรงนี้นะคะ ด้วยเนี่ยค่ะ สลักตรงนี้ก่อนนะคะ เวลายิงนะคะ ลูกค้าให้ยิงแค่เกลียวตรงนี้พอนะคะ ให้ยิงไปที่รูเล็กนะคะ ลูกค้าทั้ง4รู เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำท็อปบอลมาใส่นะคะ วิธีการใส่นะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าค่ะ ใส่ในส่วนของสลักตรงนี้ค่ะ ให้ตรงกับรูหมุดตรงนี้นะคะ นะคะ หมุดเหล็กนะคะ ลงกับตรงกับสลักเกือกม้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ หมุดพลาสติกอะค่ะ ก็ตรงกับรูค่ะ เสร็จแล้วก็ขันล็อกค่ะ ลูกค้า ขันแค่เบาๆนะคะ แค่พอตึงมือพอนะคะ ไม่ต้องขันแรงมากนะคะ ขันล็อกทั้ง4ที่เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนในการใส่ในส่วนของกุญแจนะคะ มือจับนะคะ แล้วก็ตัวล็อกนะคะ ลูกค้า เราจะใส่ในส่วนของกุญแจตรงนี้ก่อนนะคะ เข้ามาที่รูนี้นะคะ วิธีการใส่นะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวล็อกของเราค่ะ จะหันออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ นะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของแหวนนะคะ กุญแจด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยิงน็อตค่ะ น็อตที่เขาให้มา วิธีการยิงนะคะ เราจะยิงกากบาทนะคะ ยิงข้างบนข้างล่าง แล้วก็ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะไม่มีรู mark ไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถยิงได้เลยนะคะ ยิงอย่างนี้ค่ะ ให้ครบทั้ง4ตัวค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ในส่วนของมือจับตรงนี้นะคะ เราจะใช้น็อตนะคะ ตัวสั้นนะคะ ตัวเล็กที่เป็นหัวกลมอย่างนี้นะคะ วิธีการใส่นะคะ เราจะใส่ เอาน็อตออกมาจากข้างในนะคะ แล้วก็ใส่นี้ แล้วก็หมุนนำไปก่อนนะคะ ทีนี้ก็ใช้สว่านนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ทั้ง2บานนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ในส่วนของตัวล็อกตรงนี้นะคะ ลูกค้าวิธีการใส่นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะคะเขาจะมีรูมาให้นะคะ ให้ลูกค้าค่ะนำในส่วนของตรงนี้ค่ะ ไปทาบกับรูอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะรูที่เขามาร์กมาให้นะคะจะใส่กับอันแรกอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่เหลือค่ะลูกค้าก็สามารถยิงได้เลย ทีนี้นะคะประตูของเรานะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะทั้ง2บาน นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นบานล็อกนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของบานกุญแจ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ในส่วนของตัวพลาสติกนะคะยึดแผ่นหลังนะคะวิธีการใส่นะคะให้ลูกค้าค่ะนำในส่วนของ ปลายด้านตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เสียบเข้าไป ด้านใน แบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้น็อตนะคะที่เขายิงที่เขามาให้นะคะยิง เนี่ยค่ะเขาก็จะล็อกแผ่นหลังไว้อย่างนี้นะคะยิง1 2แล้วก็ด้านบนนะคะ ล็อกทั้งสี่ฝั่งอะค่ะสี่มุม แบบนี้นะคะแล้วก็ล็อกข้างบนนะคะข้างบนสุดตรงนี้ค่ะอีก2ที่นะคะเป็นทั้งหมด4ที่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาใส่ในส่วนของขาตู้นะคะลูกค้าจะนอนหรือว่าจะตั้งตู้ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะคะเขาจะมีน็อตมาให้นะคะลูกค้า แบบนี้นะคะวิธีการยิงนะคะให้ลูกค้าค่ะใส่ ด้านนี้นะคะสวมมาแบบนี้ ค่ะแล้วก็ยิง ยิงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ยิง1 2แล้วก็ตรงนั้นนะคะ3 4 4จุดเลย ตอนนี้นะคะตู้เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น BK 800นะคะสีโซลิกนะคะ